พี่นกใช้กฎของคราเมอร์เลยนะ โอเค พี่นกหา d ก่อนนะ d ก็คือสัมประสิทธิ์นะครับ หน้าตัวแปร x y แล้วก็ z นะครับ อันแรกเป็น x อันที่สองเป็น y อันที่สามเป็น z นะ แต่ละแต่ละหลักนะ เป็นสองลบสองลบหนึ่งเขียนห่างๆกันนิดนึงนะ เป็นหนึ่งเป็นลบสามเป็นหนึ่งเป็นลบหนึ่งเป็นบวกหนึ่งแล้วก็เป็นลบหนึ่งนะ โอเค ทีนี้ dx ครับ เราให้ dx เนี่ยคือตัวแปรแรกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเลขเหล่านี้ไปแทนที่ในหลักที่หนึ่งนะ ก็คือหนึ่ง เจ็ด แล้วก็ลบห้าใช่ไหมโอเค พี่นกแทนเลยนะ แทนด้วยหนึ่ง เจ็ด แล้วก็ลบห้าโอเค ติดไว้นะครับ ทีนี้พี่นกก็หา dy นะครับ แต่ dy เนี่ยมันจะอยู่ในตัวแปรหลักที่สองใช่ไหมครับ แสดงว่าเราจะต้องแทนในหลักที่สองนะ คือเอาหนึ่งไปแทน เอาเจ็ด แล้วก็เอาลบห้าไปแทนนะ ทีนี้เราจะหา dz ใช่ไหมครับ อ่ะ dz เนี่ยก็คือในในหลักที่สามใช่ไหมครับ แสดงว่าพี่นกก็ต้องแทนนะครับในหลักที่สามนะ ก็คือเอาหนึ่งเอาเจ็ด แล้วก็เอาลบห้าเนี่ยไปแทนนะครับ แบบนี้เลยนะ ทีนี้เราอยากจะหาคำตอบที่หนึ่งนะครับ ก็คือ x ก็หาได้จาก dx หารด้วย d นะ พี่นกอยากจะหาคำตอบที่สอง y เนี่ยก็คือเอา dy หารด้วย d นะ พี่นกอยากจะหาคำตอบที่สามหรือว่า z เนี่ยก็คือ dz หารด้วย d นะ โอเค พี่นกขอลบตรงนี้ออกไปก่อน ทีนี้พี่นกอยากจะหา d d ตัวแรกนะ อันนี้เป็น det เนาะ เพราะฉะนั้นพี่นกก็ต้องเติมมาอีกสองหลักใช่ไหมครับ แบบนี้นะ อ่ะ คูณลงครับ คูณขึ้นครับ เราก็เอาคูณลงลบคูณขึ้นนะ คูณลงก็จะมีหก สอง แล้วก็ลบหนึ่ง คูณขึ้นก็จะมีลบสาม สอง แล้วก็สอง ใช่ไหมครับ อันนี้ก็รวมกันได้เจ็ด อันนี้ก็รวมกันได้หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว d ธรรมดานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหกนะ ทีนี้พี่นกอยากจะหา dx ใช่ไหมอ่ะ พี่นกก็เพิ่มมาอีกสองหลักใช่ไหมครับ โอเค เราก็เอาคูณลงไปลบคูณขึ้นนะ คูณลงมีอะไรบ้าง มีสาม มีสิบ แล้วก็มีลบเจ็ดเนาะ คูณขึ้นก็มีลบสิบห้า บวกหนึ่ง บวกสิบสี่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็รวมกันนะครับ น่าจะได้ประมาณหกนะ ตัวนี้ก็ก็จะได้ศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น dx ก็คือเป็นหกนะ เพราะฉะนั้นค่า x นะครับ ก็หาได้จาก dx หารด้วย d นะ ก็คือเป็นหกหารด้วยหกก็คือ x เป็นหนึ่งนะ ทีนี้เราก็หาค่า y ต่อนะ โดยการหา dy นะ โอเค แล้วก็เพิ่มมาอีกสองหลักใช่ไหมโอเค ก็คูณลงนะครับ อ่ะ แล้วก็คูณขึ้นครับ เราก็เอาคูณลงลบคูณขึ้นนะ ก็คือลบสิบสี่ลบหนึ่งบวกห้าคูณขึ้นก็จะเหลือเจ็ดลบสิบแล้วก็ลบหนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะรวมกันเหลือลบสิบก็จะเหลือลบลบสี่ใช่ไหมครับ ลบลบเป็นบวกเนาะ ก็จะเหลือลบสิบบวกสี่ก็จะเหลือลบหกนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่า y ก็คือ dy ก็คือเป็นลบหกหารด้วย d ธรรมดาก็คือหกคำตอบเป็นลบหนึ่งนะ เอาเป็นว่าพี่นกแทนค่า x เท่ากับหนึ่งแทนค่า y เท่ากับลบหนึ่งนะ ในสมการไหนดี ในสมการที่สามก็คือลบ x บวก y ลบ z เท่ากับลบห้าน่าจะ work กว่านะ ในการที่จะใช้กฎของคราเมอร์เพื่อหาค่า z นะ มันใช้เวลาสั้นกว่านะ โดยที่พี่นกแทน x เป็นหนึ่งแทน y เป็นลบหนึ่งนะ โอเค z ย้ายมาทางด้านขวานะ ลบหนึ่งลบหนึ่งบวกห้าเพราะฉะนั้น z ก็จะเท่ากับสามนั่นเองเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน x บวกสองส่วน y บวกด้วยสามส่วน z นะครับ โดยที่ x เนี่ยก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ เอ่อ y ก็มีค่าเป็นลบหนึ่งนะ แล้วก็ z มีค่าเป็นสามนะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งลบสองบวกหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองเนาะ